สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องความรู้สึกในใจของเรา ที่หลายครั้งเหมือนมีความฝัน หรือความอยากทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ แต่กลับเข้าใกล้มันไม่ได้สักที ความฝันเหล่านั้นอาจจะดูเหมือนเงาที่อยู่บนผิวน้ำ เราเห็นมันชัดเจน เห็นความต้องการในใจตัวเอง แต่พอพยายามคว้า พยายามเดินเข้าไปใกล้ กลับรู้สึกว่ามันถอยห่างออกไปเรื่อยๆ บางทีความฝันในใจไม่ได้ถูกแบ่งเป็นแค่ระยะทาง หรือเวลาที่ต้องใช้เพื่อให้ถึงเป้าหมาย แต่มันอาจเกิดจากความกลัว ความลังเล หรือแม้แต่ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ที่เป็นตัวกั้นไม่ให้เราได้ก้าวไปข้างหน้า ความฝันที่เรารู้ว่าอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอาจทำให้เรารู้สึกอึดอัด เหมือนมีเปลวไฟในใจที่ลุกโชน แต่มือสองข้างถูกมัดไว้ เราอยากจะปลดปล่อยความฝันนั้นออกมา แต่สถานการณ์หรือข้อจำกัดรอบตัวกลับบีบคั้นเราไว้ ในบางช่วงเวลาที่เราได้ค้นพบว่าตัวเองชอบอะไร หรืออยากทำอะไรจริง ๆ แต่เวลานั้นไม่เอื้อให้เราทำสิ่งเหล่านั้นได้ มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดอย่างมาก ราวกับว่ามีเสียงเรียกในใจที่ดังกึกก้อง แต่ถูกปิดกั้นไว้ด้วยกำแพงบางอย่าง เราอยากจะออกไปหาสิ่งที่ชอบ แต่มีกำแพงข้อจำกัด หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เราไม่สามารถเดินตามเสียงเรียกนั้นได้เต็มที่ ความอึดอัดใจนี่เองเป็นสัญญาณบอกเราว่า ใจเรายังไม่ได้รับความสุขอย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องอดทนและปล่อยวางบางอย่างชั่วคราว เพื่อให้ใจเราได้พักผ่อน และไม่ปล่อยให้เปลวไฟในใจดับลง แม้ว่ายังไม่มีโอกาสได้จุมันให้สว่างเต็มที่ก็ตาม นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่หลายคนคงเคยเจอ นั่นคือวันที่เราตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกไม่อยากไปทำงาน หรือไม่อยากไปเรียนเลย บางวันความรู้สึกนี้รุนแรงจนอยากลาออกจากทุกอย่าง ถ้าเราเพิ่งเจอเรื่องแย่ๆมา หรือเจออุปสรรคมากมายในชีวิต ความรู้สึกอยากเปลี่ยน อยากปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่กดดันเหล่านั้น ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เงื่อนไขหรือข้อจำกัดต่างๆ ก็ยังคงรั้งเราไว้ ไม่ให้ก้าวออกไปตามที่ใจอยากจะทำจนทำให้เรารู้สึกหนักใจและอึดอัดมากขึ้นกว่าเดิม ในวันที่เรารู้สึกแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การให้เวลาและโอกาสกับตัวเองได้พักผ่อน ฟังเสียงใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพื่อถามคำถามกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คืออะไร สิ่งไหนที่เราพร้อมจะเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ และอะไรที่เรายังต้องอดทน รอเวลาให้เหมาะสมก่อน เพราะการฟังใจตัวเองก่อนจะตัดสินใจทำอะไร นั้นจะช่วยให้เราไม่หลงทาง และไม่เจ็บปวดเกินไปในเส้นทางที่เลือกเดิน สุดท้ายนี้ อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่า ความฝันที่เราไม่อาจเข้าใกล้ได้ หรือความอึดอัดใจที่เกิดจากการไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำไม่ใช่เรื่องผิดปกติ หรือเรื่องที่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป ทุกความรู้สึกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเติบโตทางใจของเราเอง ขอให้เราใจเย็น อดทน และอ่อนโยนกับตัวเอง ในทุกช่วงเวลาที่ต้องเจอกับความรู้สึกเหล่านี้ เพราะแม้จะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่ความฝันและความชอบในใจ จะยังคงอยู่ และรอวันที่เราพร้อมจะก้าวไปหามันอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกคนที่ฟังนะคะ ขอให้ทุกคนพบความสงบใจ และก้าวไปในเส้นทางที่มีความสุขด้วยความมั่นใจค่ะ